สวัสดีครับผมได้อุปกรณ์สำหรับ Emergency ถือว่าเป็นอุปกรณ์พกติดรถและกันติดตัวก็ดีนะครับผม ดีอย่างไรมาดูกันนะครับ มันมีอะไรบ้างอ่ะดูที่ซองก่อนนะ ผมได้มา 650 บาทนะครับ ดีอย่างไร Knife Tools นะครับ Multi Tools นะครับผม SOG นะ มันจะมีนกหวีด นี่มีนกหวีด มีที่ขูดแท่งจุดไฟให้นะครับ แล้วก็มีที่เก็บเชื้อเพลิงสำหรับแท่งจุดไฟ แล้วก็ตรงปลายนะครับ เป็นคาบ่ายนะครับ กระแทกที่กระจกนะครับ ความแข็งแรง ลองมาดูกันนะ ผมเพิ่งได้มาเลยนะ เอ้ย ฉีกแบบเนี้ย ฉีกแบบไม่ขายใครแล้ว จะไว้ใช้เองนะครับ แต่เพื่อนๆนึกว่าผมเอามาขายไง ซื้อมาใช้นะครับ เนี่ยนะครับ ดูที่ปลายมันนะ เห็นไหมนะครับ นี่มันจะมีแหลมๆนะครับ เอาไว้กระแทกกระจกนะครับ กระแทกหัวคนก็ได้นะ เป็นสมมุติว่า <laughs> ต้องการจะใช้เพื่อป้องกันตัวสมมุตินะครับ สมมุตินะ ได้เลยนะครับ มีเข้าอ่ะนะครับ ตรงนี้นกหวีด ผมลองเป่าให้ฟังนะ ใช้ได้ ดังมากไม่ได้นะ เดี๋ยวลูกตื่นนะครับ โดนด่า โอเค ดูที่ นี่ที่ขูดแท่งจุดไฟ อันนี้แท่งจุดไฟ ตรงนี้ไหน เมื่อกี้มันบอกเอาตรงนี้ออกได้อีก มือผมลื่นน้ำยา อ๋อ ตรงนี้ก็เก็บเชื้อเพลิงนะครับ กรณีไว้จุดไฟมั้งนะครับ น่าจะใช่ ผมก็ยังไม่ได้ดูรีวิวเลย ว่าฝรั่งเขารีวิวยังไงนะ เอานี่แหละ ด้นกันสดๆนี่แหละ จุดไฟติดไหมคือจะใช้แท่งจุดไฟอะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยเราต้องขูดเอาไอ้ดำๆนี้ออกก่อน ผมขี้เกียจขูดไงเมื่อกี้นะ พอไปเจอแท่งตัวสีเงินที่เป็นโลหะเนี่ยครับ แมกนีเซียม ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แมกนีเซียม อะไรนะ อะไรเตี้ยมๆเนี่ยเรียกไม่ถูกนะครับ ก็ถึงจะจุดได้นะครับ นะครับ แค่นี้พอนะครับ จุดได้ใช้งานได้นะ ใช้ไม่ได้ได้ไงครับ อันตั้ง 650 บาท และเป็นของที่เขาน่าจะใช้กันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ไม่รู้พาขึ้นเครื่องได้เปล่า น่าจะไม่ได้ เอาไว้ในรถ ไว้กับพวงกุญแจรถนะครับผม ก็ประมาณนี้รีวิวไม่นานหรอกครับ เพราะมันไม่มีอะไรเนาะนะครับ เป็นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ฉีกซะกระจุยเลยนะครับ ไม่ขายนะครับ เอาไว้ใช้เองนะครับผมนี่นะครับ สเปคมันก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับ ถ้ามีอะไรแปลกๆ นอกจากจะไม่ใช่ นอกจากจะมีดแล้วก็เป็นพวกนี้ครับ ไม่พ้นนะครับ เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ